ประเด็นที่ยังคงดราม่ากันอยู่นะครับนั่นก็คือการที่คุณทักษิณเนี่ยไปแสดงความยินดีกับลูกสาวคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารในวันที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเครื่องแบบสีขาวแบบข้าราชการนะครับคุณกระแตคุณผู้ชม
ชุดปกติขาวนะคะ
หลายคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะชุดแบบนี้เนี่ยคุณทักษิณใส่ได้หรือเปล่าแล้วตราสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่บริเวณด้านหน้าอกเนี่ยคุณทักษิณมีสิทธิที่จะสวมใส่ได้ไหมนะครับเราพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยเครื่องแบบขาวปกติข้าราชการทางการเมืองที่คุณทักษิณสวมใส่ในวันนั้นเนี่ยครับมาดูว่าสัญลักษณ์ต่างๆบนเครื่องแบบที่คุณทักษิณใส่มีอะไรบ้างอันแรกเลยคืออินทรธนูที่บ่าทั้งสองข้างเป็นอินทรธนูสำหรับข้าราชการการเมืองนะครับขยับลงมาที่ปกคอเสื้อตรงปกคอเสื้อเนี่ยเข็มสีทองเนี่ยด้านซ้ายเรียกว่ากนกคอสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีส่วนอักษรนอหนูกอไก่ที่อยู่บนหน้าอกนะครับย่อมาจากนอกราชการสำหรับข้าราชการที่เกษียณอายุราชการแล้วนอกจากนี้ยังมีการติดเข็ม 72 พรรษารัชกาลที่ 10 เข็มที่ระลึกสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกปีกกระโดดร่มตำรวจแล้วก็แพรแถบย่อเหรียญที่ระลึกด้วยนะครับประเด็นนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับอาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเนี่ยมีการโพสต์ Facebook เอาไว้บอกว่าคุณทักษิณไม่สามารถที่จะแต่งเครื่องแบบปกติขาวของข้าราชการทางการเมืองได้โดยชี้ว่ากฎสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยเครื่องแบบข้าราชการทางการเมืองพ.ศ. 2552 ในข้อที่ 13 ระบุเอาไว้ว่าข้าราชการการเมืองนอกประจำการผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้ไม่มีสิทธิแต่งเครื่องแบบข้าราชการทางการเมืองซึ่งในวงเล็บ 3 ถูกระบุ ในวงเล็บ3เนี่ยระบุถูกจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกเว้นแต่ความผิดอันกระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษโดยคุณทักษิณได้ถูกพิพากษาจำคุกตามกฎดังกล่าวจึงไม่มีสิทธิที่จะแต่งเครื่องแบบปกติขาวจึงขอให้ยกเลิกแล้วก็เลิกทำผิดกฎหมายด้วยนะครับ
หรือจะเป็นทางเพจปราดสามสีค่ะโพสต์ข้อความบอกคุณทักษิณออกจากราชการแล้วอีกทั้งถูกถอดยศทางราชการตำรวจและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างๆด้วยรวมไปถึงการถอดยศในกองใหญ่ของกองรักษาดินแดนดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่อดีตข้าราชการจะลุกขึ้นมาแต่งชุดขาวของข้าราชการประจำแต่คุณทักษิณเนี่ยใส่ชุดขาวแต่ชุดที่คุณทักษิณสามารถใส่ได้เนี่ยก็คือชุดขาวเข้าเฝ้าสำหรับพลเรือและบุคคลนอกราชการหรืออดีตราชการในหน่วยงานที่ไม่มีเครื่องแบบกำหนดชัดเจนคือหากไม่มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ใดๆก็สามารถสวมใส่ได้แต่ไม่สามารถใส่ชุดขาวใหญ่ได้การที่คุณทักษิณจงใจใส่ชุดขาวใหญ่หรือชุดข้าราชการประจำอันนี้ทางเพจประสามสีเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ทีนี้ทางด้านของคุณไพศาลพืชมงคลนะครับนักกฎหมายก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เหมือนกันนะครับบอกว่ายุ่งแล้วนะครับการแต่งชุดปกติขาวเข้าร่วมงานรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีสิทธิที่จะแต่งเนี่ยเป็นความผิดทางอาญามีโทษจำคุกถึง1ปีนะครับล่าสุดสอบถามประเด็นนี้กับทางด้านของคุณชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยครับซึ่งคุณชูศักดิ์ก็บอกว่าศาสตราจารย์พิเศษธงทองจุนทรางสุนะครับ
จันทรางสุ
จันทรางสุขออภัยครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วซึ่งศาสตราจารย์พิเศษธงทองก็แม่นระเบียบกฎกติกาเรื่องนี้เมื่อเขาดูแล้วนะครับก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะใส่ได้นะครับ
คุณธงทองเขาให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย คุณธงทองอ่ะคุณอ่านหรือเปล่าล่ะ ที่ให้สัมภาษณ์ว่าคุณธงทองที่เขาแม่นในแง่ระเบียบ กฎกติกาเรื่องพวกนี้มาก ผมก็อ่านเนี่ยเขาก็บอกไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยครับ
ก็เนี่ยครับสรุปแล้วก็ทางด้านของพรรคเองเขาก็ยืนยันว่าน่าจะใส่ได้นะครับแล้วก็ไปถามคนที่แม่นเรื่องของระเบียบกติกาการแต่งชุดข้าราชการแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม